กดได้ทำไมวะ
เออแต่เมื่อกี้มันบอกกูว่ามันจะไปงัดตัวนะ
กดมันอยู่ตรงไหนวะกดตำรวจอะ
กดอยู่ในห้องตำรวจเลยกดห้องตำรวจเลย
เฮ้ยเหี้ยเกือบชนกับตำรวจควย
แล้วกูยังไม่ได้อ่านกฎมาเลยอ่ะ
ไม่รู้กูก็ไม่อ่านไอ้เหี้ยใครจะไปจำได้ กดแม่งไม่ได้มีสามข้อแล้วหน่อยสัตว์ยี่สิบสามข้อกูสวด กูสวดกูสลาได้ก็บุญกูแล้วไอ้เหี้ย มาลุย ได้ไม่ได้
เดี๋ยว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 
ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้กูก็ไปขายนมเปรี้ยวต่อ
เป็นการนะ
อ๋อเหี้ย <laughs> ตำรวจกำลังสอบสวนผู้ต้องหาเลยทำเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไร คุณทำไปเพื่ออะไร อ๋อมารอสอบตำรวจครับ
เดี๋ยวกด N พูดในในเซิร์ฟที่พี่ไม่ดีหน่อย
สายคนหนึ่ง
มันโทรมา
อ๋อดีละดีละ
ฮัลโหล
มาเฮ็ดเอียง
มารอสอบ
พอดี
ตำรวจเลยครับ
นัดผบไว้ครับห้าทุ่ม
โอเคครับ
โหลว่า
ในชุดแก๊งเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะ
อยู่
พวกเราไม่ขึ้นตรงกับใครครับผม
ไปทำคดีแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ผม
เอ้า
ชื่ออะไรนะหัวทองนี่ชื่ออะไรนะผมผมลืมชื่ออีกแล้ว
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เขาชื่อเขาชื่อน้ำว่าวเมื่อวานเนี่ยที่กูทักเขาอยู่เขาชื่อน้ำว่าว
เออไม่เป็นไรเป็นน้ำเหมือนกันเป๊ปซี่ก็น้ำน้ำบอกก็น้
พี่ต้องรอไปสอบพี่จะตื่นเต้น
ำเจอตื่นเต้นเลยครับ
อันนี้ผมสอบเสร็จแล้ว
สอบไปแล้ว
อ๋อผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้เป็นตำรวจเลยใช่ไหม
ผมเห็นเขาขายอยู่
เดี๋ยวเขานี่เดี๋ยวต้องต้องเขา
ผมยังไม่ทันขายเลยตำรวจ
มาสอนใช้เมนูตำรวจ
อ๋อ
อ๋อ สอบยากไหม
เขาเขาจะให้ให้อ่าน ที่เปิดเนี่ยกดตำรวจแล้วก็ค่าปรับเขาจะเขาจะถาม
เราเปิดอ่านแล้วตอบได้ปะ
ได้เขาให้เปิดอ่านเลย
อ๋อ โอเคครับใช่ ผมท่องกุศลาได้ก็บุญผมแล้วให้ผมท่องกดอีกห้าสิบข้อผมตาย
โอ โอซีนะภาคเก่าเนี่ย
มัน
มีมีเงินมีเงิน
มันเป็นแก๊งแครอทมันเป็นแก๊งแครอท
ของเงินซื้ออาหารเลยครับ
เอาเอากี่บาทเอากี่บาท
ประมาณสักสองร้อยสองร้อย
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
ไม่ได้ยิน
เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรอ่ะคุณเว็บซี่
เลข หนึ่งสี่สองครับ
ครับครับเดี๋ยวผมเอาให้ ที่หายน่าสงสารมาก
ขอให้โชคดีครับผม
ครับยินดีครับเจอกัน
อันนี้อยู่กดอยู่อยู่กะไหนครับเนี่ย
ฮัลโหล
นี่อยู่กะไหน
เดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีครับผมตอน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 เที่ยง
เรียวเรียว
เข้ากะกลางกลางวันผมก็อยู่ได้ตอนกลางคืนก็อยู่ได้ครับ
อ๋อเพราะพวกผมถ้าจะอยู่กะผมจะอยู่กันกลางคืนอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีสามเลย เพราะช่วงเพราะช่วงนั้นมันไม่มีคนอยู่นะเพราะว่าตอนคืนก็เห็นมีแต่ตำรวจโทมัสคนเดียว
ใช่ ถ้ากลางคืนผมอยู่ได้ประมาณหนึ่งทุ่มถึงประมาณตีสองผมอยู่ได้
อ๋อโอเคไม่น่ามีปัญหา
แล้วก็ตอนถ้าเป็นกะกลางวันประมาณ
เหรอ
ประมาณสักไม่ไม่เที่ยงก็บ่ายบ่ายโมงถึงประมาณสักสี่สี่โมงครึ่งประมาณห้าโมง
กลางวันไม่น่าได้ผมทำงาน
ใช่
ถ้าผมถ้าพวกผมสอบติดตำรวจนะ ให้ตั้งชื่อพวกผมไปเลยว่าแก๊งนกฮูก
ไอ้น้องฮู้นะ
ใช่เพราะว่าอยู่แต่ตอนกลางคืน ผมหลับกลางวัน
เพราะพวกเราคือแก๊งสเตอร์
ก็ดีนะ
เฮ้ยอะ
นะครับถ้าถ้าถ้าผบมาถามว่าผมไปไหนว่าผมไปซื้ออาหารครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับผม
โหลพี่เลียวอยู่ไหน
โหลดีครับ
มาสอนอเลยมาสอนอ
นี่ใช่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ปะเนี่ย
สอนอใช่ไหมสอนอใช่ไหม
ใช่ เอ็น พี ซี หรือคนวะ
คน
เอาเหรอ
เฮ้ยอยู่ดีๆเน็ตก็หายเกิดอะไรขึ้น
มันกดนั่งเก้าอี้
เป็น
Hello everybody here
กดอีโมด
ขอขอโทษครับอ่าคุณประชาสัมพันธ์ครับนั่งดีๆหนะครับกางเกงในออก
เกงในออกเฉย
อ้าวก็กูเห็นไอ้เหี้ย
กดนั่งเก้าอี้ไงวะ
กดชิป E มันนั่งไม่ได้มั้งอันเนี้ย
นั่งได้ไหม
มันนั่งไม่ได้เปิดอีโมจิเลย
ก็ได้
อีโมจิเฉย
ไอ้โมจิสูบบุหรี่ในตำในโรงพักผิดวะ
สูบฟันเข้าปอด
กูเป็น smoker นี่
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมหลุดอ่ะ
เออเน็ตหลุด
เออมัน
เน็ตแบบอยู่ดีก็หาย
นี่นั่งนั่งรอสอบครับ นี่ <laughs> คือท่านั่งรอสอบของผมนะฮะ
อยู่ในทุกช่วงเวลา
โอ้ยเลี้ยวมึงดูกู
ทำไมกูไม่นั่งไม่ได้วะ
โอ๊ตมึงดันกูออกมาทำไม
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมึงดูข้างหลังมึงดูข้างหลังมึงมึงว่าผู้หญิงเหรอวะ
ดันกลับอ่ะ
อันนี้ผู้หญิงนี่ผู้หญิง
มึง
กูนั่งไม่ได้วะ
มึงกดเอฟ สาม ดิแล้วมึงก็ไปที่อีโมจิแล้วมึงก็ไปหาคำว่า sit อะ sit chair ก็ได้ sit เฉยๆก็ได้
ผบนี่มันเป็นใครวะเป็นแอดมินของตำรวจเหรอ
ไม่ใช่คน
ไหนซิดอะ
อยู่มานาน อันสุด
อยู่ข้างล่างเลย
อืมข้างล่างอ่ะ
สวัสดีครับคุณสวย
ตำรวจครับจับไอ้นี่เลยครับมันมันสูบบุหรี่ในสถานที่ราชการ จับมันเลยครับมันสูบบุหรี่ในที่ราชการ
ใครสูบใครสูบใครสูบใส่ราคา
กูอัดคลิปในไหนกูเห็น
ผมชื่อซุกี้ครับผมชื่อซุกี้
เฮ้ยเขาบอกให้นั่งบนเก้าอี้ไม่ได้ให้นั่งพื้น
ไอ้เหี้ยคนเหงาสัส
มันลุกไงวะ
กด cancel ดิ กด เอฟ สาม แล้วกดกด backspace แล้วไปที่ cancel emoticon อ่ะ
กด X ก็จบแล้วพี่
อืมกด X ก็จบละ
ลงพักเหรอ
ไปที่ sit chair มันจะเขียนว่า sit chair
เข้าไปนู้นแล้วไหม
ฉันจะ
ไปดินู้นแล้วไหม
ไปเลยเหรออ๋อ
เออ
สอบกันใช่ไหม
เออพี่พี่มิตรต้องไปห้องไหนนะ
อะไรของมันวะนะโคตรแก๊งเตอร์เลยเฮียนั่งนั่งบนแต่ไหนมันกำลังสนุกสนานกับการเล่น emoticon
สอนอกันหมดใช่ไหม
ใช่อยู่สนอกันหมดเลย
อยู่ตลาดอ่ะพี่มิวอยู่ไหน
เออมารับพี่ร้านขายเสื้อผ้าหน่อยดิ
อยู่ไหนวะ
ร้านหรูร้านหรู
โอ้ไกล
อ๋อมึงต้องมาอยู่ข้างล่างมึงต้องมายืนเอาหันหลังเข้าเก้าอี้อ่ะเอาเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อยู่ข้าง mechanic เนี่ย
ไปสอบตำรวจป่ะพี่พี่
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่จะไป
มาพอดีนัดไอ้ผบสอบอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอาไหม
ไหนวะ
พวกผมแก๊งนกฮูกครับ
เฮ้ยมึงมาเขี่ยไข่กูทำไมโอ๊ต
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำเรียก
กำลังเล่นอยู่แบบ
นกฮูกด้วย
โอ๊ตปวดหัวโอ๊ต
ไอ้เหี้ยเหมือนคนห่วงอะ
ครับ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
มายากสัตว์อะ
มันมีมันมีกฎตำรวจกฎตรงกฎหมายค่าปรับด้วยนะ
พี่มิว mark สอนอไว้เลยผมกำลังไปรับ
เราต้องเข้าไปอ่านในใน Discord
อืมแล้วก็มันจะมีในที่พี่โอ๊ตส่งไปด้วย
ส่งไปในไหนในแชทผมเหรอ
โอ้ยไม่รอวะไอสัตว์เออ
จับไปตายได้เลย
สอนอสอนอ
รถมาเร็ว
เขายังไม่ให้เราออกเหตุ
โอ้ยมึงไปชนเขา
อ๋อเราต้องเปลี่ยนชื่อข้างหน้าเป็นนอรอด้วยมันจะได้มันจะได้เป็นนักเรียนตำรวจที่
ตรงไหน
ชื่อ Discord เราอะ
แล้ว
อันนั้น แอล ที พี ดี อันนั้น แอล ที พี ดี แอล เอช เอ้าไอ้เหี้ยช่างไปเป็นคนค้ายาซะเองไอ้สัส โอ๊ตเขาวิดพื้นกันข้างล่างโอ๊ต
ไหนวะ
ยังไม่เห็นมาเลยนะ
เห็นรถ
ใครวิดพื้น
นะเขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่งอ่ะใครไม่รู้รอแป๊บหนึ่ง
เขาสอบเขาสอบอยู่
ทำไมรถมันอืดจังวะ
เหรอ
ครับผม
อ้วนไงสัตว์พอใจอ่ะ
แล้วนี่นี่ตอนมาสมัครนี่ถ้าเขารับนี่คือตอนเขายังไม่สอบนี่คือก็ไปดูก่อนเนี่ยเหรอทำอะไรยังไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับต้องต้องไปจำก่อนนะ
อ๋อ
ถ้าจำไม่ได้ก็ขอเขาดูได้
ถ้าไม่ยกล้อแล้ว
ผมคิดไว้แล้วถ้าผมสอบไม่ผ่านผมก็ไปเป็นคนขายยาคูต่อ
ถ่ายแล้วเลยเขาเขาให้เขาเขาให้ดูได้
เก่งยืมรถแป๊บ
อ้าวแล้วนี่คุณยังไม่เปลี่ยนไปชุดตำรวจอีกเหรอ
ยังครับยัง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 ไม่ได้ยศ
ยืมรถหน่อยยืมรถหน่อย
อ๋อเขาจะให้ยศเมื่อไหร่เนี่ย
ไปโรงพยาบาล
น่าเขาน่าจะสอบ สอบคนที่เสร็จแล้ว
อ๋อ
เออไม่เป็นไร
ก็อ่านไอ้นี่รอ
เดี๋ยวพี่เอาไปทางนี้แหละ
ในอำเภอในอำเภอ
ก็ยังไงก็ตามนั้นแน่
ไปไปดิสนู้นแล้วปะ
มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยโตอะไรกัน
ก็นายอำเภอนัดเขาสอบตำรวจ
รอครับนายอำเภอครับผม
หมดนี่เลยเหรอ
ก็นายอำเภอนัดผมเมื่อคืนห้าทุ่ม
เฉียบ
ชิบหาย
อ่ะอ่านกฎอ่านกฎมาเลยครับเดี๋ยวผมเรียกสอบทีละคน
อย่าลืมนะคะอย่าลืมมาจับจีจี้นะคะ
คนเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวก่อนเนี่ยว่าแบบจะถาม
ยืนเรียงแถวหน้ากระดานครับ เร็วครับตำรวจพร้อมๆหน่อยยืนเรียงแถวหน้ากระดาน
หน้ากระดานเว้ย
สี่คนเหรอ
ไอโอ๊ตมึงมึงหามึงหาปุ่ม cancel อยู่ใช่ไหม
ห้าคนใช่ไหม
ห้าคนครับผม
ห้าคนครับ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับผม
อ่านกฎรอนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมมาเล่นสอบทีละคนนะครับ
ครับผม
Sir yes sir
ครับแล้วก็อยู่ในความสงบด้วยนะครับ
แล้วคนจีจี้อยู่นะครับผม
ครับผม
จริงๆเรากลับดิสเราก็ได้นะสงสารคุณแป๊บซี่เดี๋ยวแม่งโวยวายบุกเวกโวยวายกัน
เออไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรครับทำสบายแล้วผม
ไปไปอ่านกฎล้อ
แต่เป๊ปซี่บอกว่ามันถามแค่กดแล้วก็แบบค่าปรับอะไรอย่างงี้
จำไว้นะจำไว้นะมีใบกัญชาปรับสองร้อยครับกัญชาที่ process แล้วอ่ะสี่ร้อยโคเคนอ่ะธรรมดาสองร้อยถ้ามี process แล้วสี่ร้อยถ้ามีเงินแดงอ่ะโดนปรับให้คูณค่าคูณคูณค่าปรับเข้าไปคูณสองของจำนวนเงินแดงที่มี
ทั้งหมดแถวต้อง
มันอยู่ในไหนวะ
Sir yes sir
มันอยู่ในในในกฎหมายค่าปรับตำกรมตำรวจน่ะ
ทำไม
Yes sir yo yo
Yes sir yo yo
Yo yo yes sir
กฎตำรวจเนี่ยนะ
โอเคโอเค
กฎหมายค่าปรับกรมตำรวจอ่ะ
รู้เรื่อง
Yo yo yes sir
โอเค yes sir
Yes
คนสวยคนสวย
ส่งมาในนั้นดิเพื่อนส่งในกลุ่มดิ
คุณอยาก
ของที่ยังไม่ได้ process ของผิดกฎหมายคือสองร้อย
เปิดอ่านเราเลยเปิดอ่านเราเลย
สวัสดีครับคุณหัวชมพูครับผมสวัสดีครับ
ไหนว่าค่าปรับตำรวจอะ
อะไรนะครับ
ตำรวจอยู่
ตำรวจเหรอครับ
อ่าก็ล่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนวะมีขึ้น
พี่
เหรอครับ
พี่พี่พี่เห็นรถไอ้รถคันคันข้างหน้าไอ้โรงพัก
มีเรื่องจะคุยด้วย
รถอะไรครับรถอะไร
เหมือนรถลิมูซีน
ทำไมอ่ะ
พี่ออกมาดูดิมันจะมี
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาเข้าลงรถไม่ได้ทำไง
ไปกด
ไปขึ้นรถก่อนครับ ไปขึ้นรถให้เจ้าของขึ้นรถก่อนสตาร์ทรถแล้วเดี๋ยวเขาลงลงได้เอง
เขาลงจากรถยังไม่ได้
ไปอุ้มเขาไปอุ้มเขาข้างข้างประตูแล้วครับ
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ติด
อุ้ม เอฟ เก้า ครับมันไม่ติดอยู่แล้วมันต้องบักเอา
โอเค
มีดไม่เห็นมีเลยบ้าน
นี่นี่เตรียมหนึ่งกระเป๋ามาสอบตำรวจแล้วเนี่ย
ไอ้สี่คนข้างหน้าผมมันมีเมียหมดแล้ว
ไปไปหาคนสุดท้าย
ยาเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ยตัวดี
ไอตัวดีเลยคนสุดท้ายเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยอย่างน้อยเขาก็เป็นคนมีบุญนะ
เออ กูเป็นพระมาก่อนนะโหล
เอ้ยอย่าเอา โอ ซี มาพูดอย่าเอา โอ ซี มาพูดในเกม
นี่นี่คนสวย
ว่าไงคะ
ผมมีดอกไม้มาให้
เนี่ย
เฮ้ยแม่งกำลังจะกดเลย
ไม้อะไรนะ
ไงมาเป็นช่อเลย
มันไปขโมยเข้ามา
คุกเข่าเลยคุกเข่าเลยคุกเข่าด้วยกดกด control
มันไปขโมยเข้ามา
นี่
เออ
เหลือเชื่อ
ไอ้เหี้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ
รับไว้เถอะครับพอดีหิ้มพระข้างบนยังว่างเอาดอกไม้ไปใส่พระเถอะ
ผมเล่นกีตาร์ให้ฟังเต้นแนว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 
โอเค
ปัญญาอ่อน
เหลือเชื่อ
คนสวยครับอย่าไปฟังกีตาร์นะครับรับหมีจากผมไปดีกว่า
เอ๊ะหมี
เฮ้ยอย่าไปขัดมันไอ้เหี้ยมันเอาให้หลายคนแล้ว
จดเดี๋ยวเดี๋ยวผม list รายชื่อก่อนนี่คนที่เขาเอาหมีให้ผม list รายชื่อคน
พอไม่ไม่ไม่ยุ่งด้วยละ
ผม list รายชื่อแป๊บคนที่เขาเอาหมีให้
ไอเลียวแม่งรวยว่ะแม่งปัดเงิน
หนังสือดีกว่าไหมครับกฎข้อปฏิบัติของตำรวจ
อ่านอยู่ครับคุณอ่านอยู่ครับผม
โอเคครับ
เออกูกำลังอ่านอยู่มึงไม่ต้องกลัวหรอก เหี้ยมันเยอะอย่างนี้ว่าไอ้สัตว์ เชี่ยแล้วกูจะจำได้ไหมเนี่ย
เฮียครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
เร็วอะ
สบายสบาย
โอเคงั้นเดี๋ยวเซตนี้น่าจะสุกี้หม้อรวมอ่ะดูละ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ไม่เกี่ยวดิไม่เกี่ยวนายก
สุกี้หม้อรวม
อ่าผมไม่ใช่นายกนะ
อ๋อเป็นนายอำเภอใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมแก๊งนกฮูกครับผมพวกผม
เองนกคู่
ใช่ครับทำงาน
พวกผมเล่นกันดึกครับ
อ๋อ
คือคือเรื่องของเรื่องที่มาสมัครเพราะว่าตอนคืนผมเห็นมีคุณตำรวจโทมัสคนเดียวไงก็เลยแบบเอ้ยตอนคืนมันไม่มีคนเหรอแล้วมันจริง ๆ มันควรจะมีตำรวจอยู่ไงมันจะได้แบบต่อเนื่องใช่ไหมล่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามนะ เอ่อ มาจากแก๊งไหนกันบ้าง
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เพิ่งเข้าประเทศมาเลย
ใช่
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าๆครับ
เคยทำงานผิดกฎหมายไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม
เคยเคยแต่นั่นนะ
ประวัติใสโกกระดาษ เอ สี่ ครับผม
ผมเคยงัดตั๋วรอบนึง
ใช่เคยงัดเคยงัดตั๋วแค่นั้นนะครับ
อืมอ่านกฎหมายคร่าวๆใช่ไหมครับ
ครับ
คร่าวๆอยู่ครับกำลังอ่านคร่าวๆอยู่ครับ
อืม
ตาลายนะครับ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ครับผม
เยอะจนกูจะร้องไห้แล้วตอนนี้
ไอเจมส์กลับบ้านไปแล้ว
ฮะอะไรวะ
อะไรครับสวัสดี
ใครพูดนะ
ใครต่อยกันวะ
เออไอ้เหี้ยมันใส่กันอยู่ละเออเอาละ
เอ้าตายเลยไอ้เหี้ย
ไหน
เฮ้ย
อ๋อเออ
ตำรวจทะเลาะกันในสัตว์
ใจเย็นคุณตำรวจใจเย็นคุณตำรวจใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องไปเฮียอยู่นี่แหละ
ตายเลยเหี้ยเอาปืนฟังกันตายเลย
เออเออเออไอ้อย่างวะ
ไอ้ลากศพเพื่อนไปแล้วน่ะจะเอา
เมื่อกี้กูเห็นเป็นลูกซองไหมเหรอวะ
เออใช่ลูกซองเอาไอ้เสงหน้าติดติดคุก
ส่งเข้าเรือนจำเหตุอะไรหลบหนี
ตะเลิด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 
แต่แม่งเดินเดินมาคุยอยู่ดีๆแม่งออกไปเป็นศพเฉย
เขาเขาถามว่าไม่เคยทำงานผิดกฎหมายแล้วกูจะพูดอะไรเฮียผมขายโคเคนเพิ่งโดนจับออกมาเมื่อวาน
ไม่เคยครับไม่เคยเคยแต่
สวัสดีครับผมหมวดหย่อยอะ
เขาถ่ายรูปอยู่
เอ้ยผมผมไม่ใช่โจรครับอย่าถ่าย
สวัสดีค่ะหมอหมกไก่นะคะ
อีดอกแค่นักนะมึงอ่ะ
เอ้ยผมเก๊กแป๊บนึงคุณตำรวจผมเก๊กแป๊บนับด้วยนับ
เรื่อยๆครับใช่
บอยไปเร็ว
คนต่อไปมาครับ
พี่ชายพี่ชายใส่ก่อยังอ่ะ
นี่นะครับ
ฮัลโหล
ก็ได้เป็นตำรวจกันแล้วนะครับ ตอนนี้สอบตำรวจ
ครับผม
ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ
พี่ชายใส่ก่อยัง
ก็
ไม่ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้
แก๊งนี้จะไปไหนกันคะ
ไอ้นี่เลยไม่ได้อัดไว้นะครับ แต่ว่า
ปล่อยหนูลง
ค่อนข้างวุ่นวายก็เครียด
เอาดีหมอ
สวัสดีครับหมอ
ปล่อยหนูลงก่อน
อันนี้ใครเนี่ย
หมอเห็นคนเก็บขยะไหมหมอ เห็นคนเก็บขยะไหม
คนไหน
เหมือนคนเก็บขยะมากเลย
พวกเก็บ
นี่นี่มันแก๊ง
อันนี้ใคร
เนี่ยเฟี้ยวเนี่ยเฟี้ยวแล้ว
ย้อยไงย้อยไงจะใครล่ะ
คุณมาว่าผมไม่ได้นะ
เอาต่อ
เอ้าเดี๋ยวจะเล่นกันอีก
อันนี้ใคร
พี่เองพี่เอง
พี่ซี
แล้วอันนี้ใคร
หย่อยเอ้ยงอก
โอ้
จะล่วงไหมวะเนี่ย
แล้วคนนี้ใคร
ซุกี้เอง
โอ้ยครบเลยนี่หว่า
ใช่แก๊งนก
ดิแก๊งนกฮูกอ่ะ
นามนามเรียกขานนะแก๊งนกฮูก
แกงนกฮูก
เฮ้ยยินดีด้วยเป๊ปซี่โอ้โห
อันนี้ใคร
เป๊ปซี่เป๊ปซี่เพื่อนใหม่เราเอง
จะแถว แถวใหม่ครับจะแถวใหม่ครับพื้นที่ว่างละ
นี่ใคร
ตำรวจ
อ่าเข้าแถวเลยเข้าแถวเลยเดี๋ยว
แถวอะไรครับ
ผมพาไป
แถวตอนอ่ะ
ครับนี่นี่นี่เดี๋ยวยืนยืนยืนหน้าผม
แถวตอนเลี้ยงแป๊ด
ครับผมครับยืนหน้าผม
เอ้า
ต้องต้องเฮเลยอะ
ยืนหน้าผมนะครับยืนผม ต่อไปเดี๋ยวพาไปซื้อรถนะครับ
เอาผม
อ่ะเดิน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 มานี้ก็ได้ อ่ะตามตามเข้าไปตามไปตามไป
ไกลก่อน
อ่ะตามไปตามไป ซื้อซื้อจะเพิ่งซื้อมอไซค์นะซื้อรถเก๋งก่อนนะ
ครับผม
ซื้อรถเก๋งก่อนซื้อรถเก๋งก่อนเพิ่งซื้อมอไซค์
รถเอง
เออรถเองรถเอง
รถเก๋งรถเก๋ง
ซื้อตรงนี้นะครับ ก็ไปซื้อร้านค้า